เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่เจ้าของร้านนะครับ พี่วุฒินะครับ เดี๋ยวพี่วุฒิแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมผมมาวิรวุฒินะครับคือได้เปิดร้านเลเตอร์มาก็ประมาณได้สามเดือนกว่าแล้ว
ครับสามเดือนแล้วนะครับ
ก็โอเคอยู่
ครับ
โอเคอยู่แต่ว่าร้านเราก็ร้านใหม่
ครับร้านใหม่เนาะ
ต้องใช้เวลานิดนึงให้ลูกลูกค้าเขารู้จัก
ต้องใช้เวลา ทำให้เขารู้จักก็ชุมชนนี้ก็คนเยอะนะ
ครับ คนเยอะฮะเยอะรถติดเลยล่ะเช้าเย็น
คนเยอะเลย รถตีเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็ถือว่าเป็นโอกาสแรกที่แบบได้เข้ามานะ
ฮะ
ในซอยนี้ถึงแม้ว่าเราอยู่ขอนแก่น <laughs> ออฟฟิศเราอยู่ที่ขอนแก่นแต่เราก็ได้เพิ่งเข้ามาแล้วก็
ครับผม
ป้ายด้านหน้าผมเห็นป้ายนครหลวงด้วยครับพี่อันนี้คือ
ครับมีนครหลวงก็คือการตลาดเขาเอามาติดให้ติดตั้งให้
อ๋อมาติดให้ใช่ไหมครับติดตั้งให้ก็มีแนะนำบ้างไหมฮะเรื่องเรื่องสินเชื่อนครหลวงอย่างเงี้ย
ครับ ก็มีแล้วก็มีสมุดคู่มือมา
อ๋อมีคู่มือก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้
คู่มือมาให้ดู เจ้าที่การตลาดเขามานั่งสองสามคนเลยแหละ
อ๋อนั่งให้คำปรึกษา
เพราะว่าพี่ก็รู้จักภาคเขาอยู่ผู้การภาคอ่ะ
อ๋อโอเคเลยนะครับ
อืม
ดีเลยก็มีสินเชื่อนครหลวงแนะนำด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายพี่วุฒิแนะนำหน่อยแล้วกันครับว่าร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
อ่าร้านผมตั้งอยู่ที่เอ่อแถววัดนนชัยนะครับเขาเรียกว่าวัดนนชัยตรงโค้งวัดนนชัยอะฮะ เนี่ยครับ
ครับอยู่ที่ตำบลในเมืองเนาะ
ตำบลในเมืองตำบลในเมือง
ครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นก็
ครับผม
สามารถมาใช้บริการได้ที่นี่มีรับส่งพัสดุครับมีงานสินเชื่อของนครหลวงแคปิตอลก็มาสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่วุฒิมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับครับผมครับสวัสดี